สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าจากดาวเหนือ พื้นที่แห่งความเงียบสงบทางความคิด ที่จะพาหัวใจของคุณเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริงภายในตนเอง ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลาที่เงียบสงบเช่นนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังขับรถฝ่าความมืดมิดบนท้องถนนกำลังนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างในยามค่ำคืน หรือกำลังล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าจากการแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ขอให้เสียงของผมเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่นั่งอยู่ข้างๆ คอยโอบกอดความรู้สึกของคุณด้วยความเข้าใจครับ ในค่ำคืนนี้ผมอยากชวนคุณคุยในเรื่องที่ผมเชื่อว่า มันเป็นกำแพงที่สูงที่สุด หนาที่สุด และมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันกลับขังพวกเราหลายคนไว้ในพื้นที่แคบๆ แห่งความเสียดายมาเกือบครึ่งค่อนชีวิต เคยไหมครับ ที่คุณมีความฝันบางอย่างที่ส่องสว่างอยู่ในใจ อาจจะเป็นการลาออกไปทำธุรกิจที่รัก การเขียนหนังสือสักเล่ม การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือแม้แต่การเดินเข้าไปบอกความรู้สึกกับใครสักคน แต่ทันทีที่คุณคิดจะก้าวเท้าออกไป มันกลับมีเสียงกระซิบเบาๆ แต่มงพลังดังขึ้นในหัว เสียงที่บอกว่า อย่าไปทำเลย เดี๋ยวก็ล้มเหลว แกอายุขนาดนี้แล้วนะ จะไปเสี่ยงทำไม ดูคนนั้นสิ เขาเก่งกว่าแกตั้งเยอะ เขายังทำไม่ได้เลย เสียงเหล่านี้แหละครับ ที่เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันไม่ได้ล่ามขาเราไว้ แต่มันล่ามจิตวิญญาณของเราไว้กับความกลัว และคืนนี้เราจะมาไขแม่กุญแจของโซ่ตรวนนี้ด้วยกัน ผ่านเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ากวินครับ กวินเป็นผู้ชายวัย สี่สิบสอง ปี ที่ทำมองจากภายนอก ชีวิตของเขาดูเหมือนจะเป็นภาพวาดที่สมบูรณ์แบบ เขาทำงานในตำแหน่ง Senior Creative Director ของบริษัทโฆษณาชั้นนำแห่งหนึ่งในกรุงเทพ กวินเป็นคนเก่งครับ เขาเป็นคนที่มีรสนิยมดี แต่งตัวเนียบเสมอ ด้วยเสื้อเชิ้ตสีคุมโทนที่รีดเรียบกริบ เขามีคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมือง มีรถยุโรปคันงาม และมีรายได้ที่มั่นคง พอที่จะให้ใครหลายคนอิจฉา แต่ในความเป็นจริง ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูมั่นคงนั้น ภายในใจของกวินกลับเหมือนบ้านที่กำลังถูกปลวกกัดกินเงียบๆ โดยไม่มีใครรู้ ทุกเช้า กวินตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอก ไม่ใช่ความเจ็บป่วยทางกาย แต่มันคือความว่างเปล่า เขาต้องลากตัวเองลุกจากเตียง สวมหน้ากากแห่งความมั่นใจ แล้วออกไปต่อสู้ในโลกธุรกิจ ที่เขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาอีกต่อไป ความฝันจริงๆของกวินไม่ใช่การคิดแคมเปญโฆษณาเพื่อขายสินค้าที่เขาไม่ได้ใช้ แต่เขาหลงไหลในศิลปะการทำขนมปังครับ ใช่ครับ ขนมปัง กวินรักกลิ่นของยีสต์ที่กำลังทำงาน รักสัมผัสของแป้งโดที่นุ่มนวล และรักช่วงเวลาที่เห็นขนมปังฟูขึ้นในเตาอบ สำหรับกวิน การทำขนมปังไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่มันคือการบำบัดจิตวิญญาณ เขาฝันมาตลอด สิบ ปี ว่าอยากจะเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ สไตล์โฮมเมด ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ และมีพื้นที่ให้คนมานั่งพักผ่อนจริงๆ ไม่ใช่ร้านกาแฟแฟรนไชส์ที่เร่งรีบ เขามีสมุดบันทึกปกหนังสีน้ำตาลเล่มหนึ่งที่เขาพกติดตัวตลอดเวลา ในนั้นไม่ได้มีตารางงานหรือ brief ลูกค้า แต่เต็มไปด้วยสูตรขนมปังที่เขาคิดค้นเอง ภาพสเกจการตกแต่งร้าน และแผนธุรกิจที่เขาแอบเขียนไว้เล่น ๆ เวลาว่าง แต่ทุกครั้งที่เขาหยิบสมุดเล่มนี้ขึ้นมาดู ด้วยแววตาที่เป็นประกาย เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น แววตานั้นจะก็หม่นแสงลง เพราะเสียงในหัวของเขาจะเริ่มทำงานทันที เสียงนั้นมักจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา และสมเหตุสมผลอย่างน่ากลัวว่า กวิน นายอายุ สี่สิบสอง แล้วนะ จะทิ้งเงินเดือนเป็นแสนไปนวดแป้งขายเหรอ จำตอนที่พ่อล้มละลายตอนปี สี่สิบ ได้ไหม ความล้มเหลวมันน่ากลัวแค่ไหน ลืมแล้วเหรอ ถ้าเจ๊งขึ้นมา นายจะเอาหน้าที่ไหนไปเจอเพื่อนรุ่นรุ่น เสียงเหล่านี้แหละครับ ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆครับ แต่มันมีรากฐานมาจากบาดแผลในอดีต พ่อของกวินเคยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่มันล้มละลายในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง ภาพของพ่อที่นั่งร้องไห้ในห้องมืดๆ และบ้านที่ถูกยึดขายทอดตลาด ฝังใจกวินมาตั้งแต่เด็ก เขาเติบโตมาด้วยความเชื่อที่ถูกปลูกฝังโดยไม่รู้ตัวว่า ความมั่นคงคือพระเจ้า และความเสี่ยงคือปีศาจ เขาจึงเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดเสมอ ยอมแลกความสุขทางจิตวิญญาณกับตัวเลขในบัญชีธนาคารเพื่อซื้อความสบายใจ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ความสบายใจนั้นกลับกลายเป็นความทรมานที่กัดกินเขาอย่างช้าๆ จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวเกิดขึ้นในบ่ายวันศุกร์ที่ฝนตกหนักทั่วกรุงเทพ หัวหน้าเรียกกวินเข้าไปพบเพื่อแจ้งข่าวดี บริษัทต้องการโปรโมทเขาขึ้นเป็นหุ้นส่วนบริหาร ซึ่งหมายถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นมหาศาล ชื่อเสียง และความมั่นคงที่ใครๆก็ใฝ่ฝัน แต่แลกมาด้วยสัญญาผูกมัดระยะยาว ห้า ปี และความรับผิดชอบที่เขาแทบจะไม่มีเวลาหายใจ ทันทีที่ได้ยินข้อเสนอนั้น แทนที่กวินจะดีใจ เขากลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับหน้า คอของเขาชา มือเย็นเฉียบ เสียงฝนที่ตกกระทบกระจกดึกระฟ้า ดังอืออึง แข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นรัว เขารู้ทันทีว่า ถ้าเขาเซ็นสัญญานี้ มันคือการตอกตะปูฝาโลงความฝันเรื่องร้านขนมปังของเขาอย่างถาวร เขาจะไม่มีวันได้ทำมันอีกแล้วในชาตินี้ คืนนั้น กวินกลับถึงคอนโดด้วยสภาพที่เหมือนคนวิญญาณหลุดออกจากร่าง เขานั่งมองสมุดบันทึกปกหนังสีน้ำตาลเล่มนั้น น้ำตาของผู้ชายวัยกลางคนไหลออกมาเงียบๆ เขากลัว กลัวทั้งการที่จะต้องอยู่ที่เดิม และกลัวที่จะก้าวออกไป ความขัดแย้งนี้รุนแรงจนทำให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาโทรไปลางานพักร้อนหนึ่งสัปดาห์ ปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วขับรถมุ่งหน้าขึ้นเหนือโดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน เขาแค่ต้องการหนีจากเสียงในหัวที่ดังจนเขาแทบจะเป็นบ้า กวินขับรถไปเรื่อยๆ จนมาถึงจังหวัดเชียงราย เขาขับรถลัดเลาะไปตามเส้นทางภูเขาที่คดเคี้ยว จนกระทั่งหลงเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาและสายหมอก ที่นั่นบรรยากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงใบไผ่ไหวเสียดสีกัน กวินสะดุดตากับป้ายไม้เก่าๆ ที่เขียนว่าบ้านซ่อมใจ Kintsugi สตูดิโอ ด้วยความสงสัยและแรงดึงดูดบางอย่าง เขาจึงจอดรถแล้วเดินเข้าไป ที่นั่นเป็นบ้านไม้สไตล์ล้านนาประยุกต์ ใต้ถุนสูงเปิดโล่ง มีกลิ่นหอมของยางรักและชาร้อนลอยอบอวล กวินได้พบกับชายชราผมสีดอกเลา กล้ามมวยเก่าๆแต่สะอาดสะอ้าน ชายผู้นั้นกำลังนั่งก้มหน้าทำงานอย่างมีสมาธิ กับถ้วยชาเซรามิกที่แตกเป็นชิ้นๆ ชายผู้นั้นชื่อลุงอิน ช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ Kintsugi หรือศิลปะการซ่อมแซมภาชนะแตกด้วยรักทองของญี่ปุ่น แต่ลุงอินนำมาปรับใช้กับวิถีชีวิตแบบไทยๆ ลุงอินเงยหน้าขึ้นมามอง ด้วยแววตาที่สงบนิ่งและเปี่ยมด้วยเมตตา เหมือนมองทะลุเข้าไปเห็นพายุที่กำลังโหมกระหน่ำในใจของกวิน หลงทางมาหรือตั้งใจมาล่ะพ่อหนุ่ม ลุงอินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ผม ผมหลงทางครับ กวินตอบเสียงเบา ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงการหลงทางบนถนน หรือหลงทางในชีวิตกันแน่ ลุงอินยิ้มมุมปากเล็กน้อย ผายมือเชิญชวนให้นั่งลง หลงทางก็ดีนะ บางทีการหลงทางก็ทำให้เราเจอทางใหม่ๆ ที่แผนที่ไม่ได้บอก ดื่มชาก่อนสิ กวินนั่งลง มองดูมือเหี่ยวย่วนของลุงอิน ที่คอยบรรจงทายางรักสีเข้ม ลงบนรอยแตกของถ้วยชาเซรามิก แล้วประสานชิ้นส่วนที่แตกหักด้วยความใจเย็น ก่อนจะโรยผงทองลงไปบนรอยต่อนั้น ลุงทำอะไรอยู่ครับ กวินถามด้วยความสงสัย ถามก่อนนะครับ ถ้วยมันแตกแล้วทำไมไม่ทิ้งไปซื้อใหม่ล่ะครับ ดูแล้วน่าจะใช้เวลาซ่อมนานกว่าไปซื้อใบใหม่เสียอีก นี่เป็นคำถามที่สะท้อนระบบความคิดของกวิน และคนส่วนใหญ่ในสังคมที่เน้นความสมบูรณ์แบบและคุ้มค่าทางเวลา ลุงอินหัวเราะเบาๆในลำคอ วางมือจากการงานแล้วสบตากวิน พ่อหนุ่มลองดูถ้วยใบนี้สิ ก่อนที่มันจะแตก มันก็เป็นแค่ถ้วยธรรมดาธรรมดาเหมือนกับอีกพันใบในโรงงาน แต่พอมันแตกแล้วเราซ่อมมันด้วยทองคำ รอยแตกนี่แหละที่ทำให้มันกลายเป็นถ้วยใบเดียวในโลก รอยแผลของมันคือประวัติศาสตร์ของมัน คือความงามของมัน คนเรามักจะคิดว่าแตกคือพัง คือจบ แต่สำหรับลุง การแตกคือโอกาสที่จะได้สร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแกร่งและงดงามกว่าเดิม คำพูดนั้นกระแทกใจกวินอย่างจัง เขาเงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจระบายความในใจที่อัดอั้นมานานให้คนแปลกหน้าฟัง เขาเล่าถึงความฝันเรื่องร้านขนมปัง เรื่องความกลัว ความล้มเหลว เรื่องพ่อ และเรื่องเสียงในหัวที่คอยห้ามเขา ผมกลัวครับลุง กวินสารภาพเสียงสั่น ผมกลัวว่าถ้าผมลาออกไปทำแล้วมันเจ๊ง ชีวิตผมจะเหมือนถ้วยใบนี้ ตอนที่มันตกแตก คือไม่มีค่าอะไรเลย ลุงอิน รินชาใส่ถ้วยอีกใบที่ซ่อมเสร็จแล้วส่งให้กวิน รอยประสานสีทองบนถ้วยส่องประกายวาววับเมื่อต้องแสงแดดรำไร พ่อหนุ่ม สิ่งที่ฆ่าความฝันไม่ใช่ความล้มเหลวหรอกนะ แต่คือความกลัวที่จะดูไม่ดีต่างหาก เรากลัวว่าถ้าเราแตกสลาย คนอื่นจะมองว่าเราไม่มีค่า แต่ความจริงแล้ว คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่เคยล้ม แต่อยู่ที่ว่าเราลุกขึ้นมาประสานรอยแผลนั้นอย่างไรต่างหาก ลุงอินหยิบก้อนดินเหนียวดิบๆขึ้นมาวางบนโต๊ะ เสียงในหัวที่บอกว่า อย่าทำเลย เดี๋ยวล้มเหลว จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ศัตรูนะ มันคือกลไกป้องกันตัว มันพยายามจะปกป้องเธอจากความเจ็บปวด เหมือนพ่อแม่ที่ห้ามลูกวิ่ง เพราะกลัวลูกหกล้ม แต่ถ้าลูกไม่วิ่ง ลูกจะไม่มีวันรู้วิธีทรงตัว และไม่มีวันรู้สึกถึงลมที่ปะทะหน้า แล้วผมควรทำยังไงครับ จะให้ผมกระโดดลงเหวเลยเหรอ กวินถามอย่างสิ้นหวัง เปล่าเลย ลุงอินตอบอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องกระโดด แต่ให้เริ่มจากการยอมรับว่า การแตกสลายเป็นไปได้ ถ้าเธอทำร้านขนมปัง เธออาจจะเจ๊งก็ได้ ยอมรับความจริงข้อนี้ก่อน แต่ถ้ายอมรับได้แล้ว ถามตัวเองต่อว่า แล้วถ้าเจ๊ง มันคือจุดจบของชีวิตจริงหรือ หรือมันเป็นแค่รอยแตกอีกรอยหนึ่งที่เราต้องซ่อมแซมและเรียนรู้จากมัน ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าจะมานั่งรักษาสภาพให้ดูใหม่เอี่ยมตลอดเวลานะ รอยขีดข่วน รอยบุบสลายจากการได้ลงมือทำ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือหลักฐานของการมีชีวิต ลุงอินหยิบถ้วยใบหนึ่งที่ดูสมบูรณ์แบบไร้ริ้วรอยขึ้นมา ถ้วยใบนี้สวยไหม สวยครับ เรียบเนียนดี กวินตอบ แต่มันน่าเบื่อ ลุงอินวางมันลง แล้วชี้ไปที่ถ้วยใบที่มีรอยซ่อมสีทอง ใบนี้ต่างหากที่มีเรื่องเล่า ใบนี้ต่างหากที่มีจิตวิญญาณ ถ้าเธอเลือกที่จะไม่ทำตามฝัน เพราะกลัวรอยขีดข่วน เธอก็จะเป็นเหมือนถ้วยใบแรก สวยงาม ตั้งโชว์อยู่บนหิ้ง แต่ว่างเปล่า ไร้เรื่องราว ไร้ชีวิตชีวา เธออยากเป็นแบบนั้นเหรอ ประโยคนั้นดังก้องอยู่ในหัวของกวิน สวยงาม แต่ว่างเปล่า นั่นคือนิยามชีวิตของเขาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เขาพยายามรักษาภาพลักษณ์ให้ดูดี ดูสำเร็จ แต่ข้างในกลับกลวงเปล่า บทสนทนาในบ่ายวันนั้นดำเนินต่อไป ลุงอินไม่ได้สอนแค่วิธีคิด แต่สอนให้กวินลองลงมือทำ Kintsugi ด้วยตัวเอง กวินต้องลองทุบถ้วยดินเผาใบเล็กๆ ให้แตกด้วยมือตัวเอง วินาทีที่เขาเงื้อค้อนไม้ทุบลงไป ใจเขาติ้นแรงด้วยความกลัว แต่เมื่อถ้วยแตกออก เสียงเพลงที่ดังขึ้นกลับไม่ใช่เสียงของหายนะ แต่มันคือเสียงของการปลดปล่อย ตลอดช่วงบ่าย กวินนั่งอยู่กับเศษกระเบื้อง เรียนรู้วิธีการผสมยางรัก วิธีการจับชิ้นส่วนที่แหลมคมมาประกบกัน เขาพบว่าการซ่อมแซมนั้นยากกว่าการรักษาของเดิมมาก ต้องใช้สมาธิ ความอดทน และความละเอียดอ่อน แต่ในทุกๆรอยต่อที่เขาประสาน เขาได้เรียนรู้ว่า ความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหนี แต่เป็นสิ่งที่ต้องโอบกอด ยิ่งเขาจดจ่ออยู่กับการซ่อมถ้วย เสียงในหัวที่เคยดังโวยวายก็ค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงความสงบของปัจจุบันขณะ และความภูมิใจเล็กๆ เมื่อเห็นรอยแตกเหล่านั้นถูกเติมเต็มด้วยสีทอง เมื่อแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องเข้ามาในใต้ถุนบ้านซ่อมใจ ถ้วยใบน้อยในมือของกวินก็เสร็จสมบูรณ์ แม้มันจะบิดเบี้ยวไปบ้าง รอยต่ออาจจะไม่เนียนกริบเหมือนฝีมือลุงอิน แต่มันเป็นถ้วยที่กวินรู้สึกรักมากที่สุดเท่าที่เคยจับมา เพราะมันผ่านการพังและฟื้นคืนด้วยมือของเขาเอง จำความรู้สึกนี้ไว้นะ ลุงอินกล่าวทิ้งท้ายขณะเดินมาส่งกวินที่รถ ความกลัวเป็นแค่เงา มันจะใหญ่โตตราบเท่าที่เราหันหลังให้แสงสว่าง แต่เมื่อไรที่เธอหันหน้าเข้าหาแสง คือหันหน้าเข้าหาความจริงและปรารถนาของตัวเอง เงานั้นจะไปตกอยู่ข้างหลังเธอทันที กลับไปเถอะพ่อหนุ่ม กลับไปทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง ถ้ามันพังก็แค่ซ่อม ถ้าร้องไห้ก็แค่เช็ดน้ำตา แต่อย่าปล่อยให้ชีวิตจบลง โดยที่ถ้วยยังไม่เคยถูกใช้งาน กวินขับรถออกจากหมู่บ้านในหุบเขาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้กลับไปพร้อมความมั่นใจแบบฮึกเหิมที่จะลาออกทันทีในวันรุ่งขึ้น แต่เขากลับไปพร้อมกับความกล้าที่จะยอมรับความไม่แน่นอน เขารู้แล้วว่าเสียงในหัวที่บอกว่าอย่าทำเลยเดี๋ยวล้มเหลวนั้น เป็นเพียงเสียงของเด็กน้อยขี้กลัวในใจเขา หน้าที่ของเขาไม่ใช่การเชื่อฟังเด็กคนนั้น แต่คือการโอบกอดเด็กคนนั้นไว้ แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าเราล้ม เราก็จะลุก เราจะช่วยกันปัดฝุ่นแล้วเดินต่อ เมื่อกลับถึงกรุงเทพ กวินไม่ได้ลาออกอย่างบ้าบิ่น แต่เขาเริ่มลงมือทำตามความฝันอย่างจริงจัง เขาปฏิเสธตำแหน่ง partner โดยให้เหตุผลว่าเขาต้องการสมดุลชีวิต เขาเริ่มใช้เวลาว่างหลังเลิกงานและเสาร์อาทิตย์ในการทดลองอบขนมปังขายออนไลน์ เริ่มต้นจากเล็กๆ เริ่มต้นจากความไม่สมบูรณ์ มีขนมปังที่ไหม้ มีวันที่แป้งไม่ขึ้นฟู มีวันที่ลูกค้าบ่น แต่น่าแปลกที่เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออยากเลิกเลย เขากลับมองความผิดพลาดเหล่านั้นเป็นรอยแตกที่รอให้เขาเอาทองคำแห่งปัญญามาประสาน เขาเรียนรู้ ปรับปรุง และเติบโต หนึ่งปีต่อมา กวินยื่นจดหมายลาออก ครั้งนี้ไม่ใช่การหนี แต่การก้าวเดิน เขาเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ ชื่อ Kintsugi เบเกอรี่ ที่ไม่ได้ขายแค่ขนมปัง แต่ขายปรัชญาของการโอบกอดความไม่สมบูรณ์ ร้านของเขาไม่ได้ใหญ่โตหรือรวยมหาศาลเหมือนงานเก่า แต่ทุกเช้าที่กวินตื่นขึ้นมา เขาไม่ได้ตื่นมาด้วยความว่างเปล่าอีกต่อไป เขาตื่นมาพร้อมกลิ่นหอมของขนมปังและหัวใจที่พองโต เขาอาจจะไม่ได้เป็นเศรษฐีพันล้าน แต่เขาได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของกวินอาจจะดูเหมือนไกลตัว แต่ผมเชื่อว่าในรายละเอียดนั้นมันคือกระจกสะท้อนตัวเราทุกคน เราทุกคนต่างมีเสียงแห่งความกลัวซ่อนอยู่ในใจ เสียงที่คอยเตือนเราด้วยความหวังดี แต่วิธีการผิดๆ เสียงที่ทำให้เราไม่กล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย วันนี้ผมไม่ได้จะบอกให้ทุกคนทิ้งงานประจำแล้วไปตามล่าความฝันกันเดี๋ยวนี้ แต่ผมอยากชวนให้คุณลองตั้งคำถามกับเสียงนั้นดูบ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงนั้นบอกว่า อย่าทำเลย เดี๋ยวล้มเหลว ให้คุณลองตอบกลับไปเบาๆว่า ขอบใจที่เป็นห่วงนะ แต่ถ้าฉันไม่ทำ ฉันจะไม่มีวันรู้เลยว่าฉันบินได้สูงแค่ไหน และถึงจะล้มเหลว มันก็ไม่ได้แปลว่าฉันไร้ค่า แต่มันแปลว่าฉันกำลังเรียนรู้ อย่ารอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบแล้วค่อยลงมือทำ เพราะความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง มีแต่ความจริงที่รอให้เราลงมือสร้าง จงอนุญาตให้ตัวเองเป็นเหมือนถ้วยชาใสนั้น ที่กล้าที่จะแตกสลาย เพื่อที่จะได้รับการซ่อมแซมด้วยทองคำแห่งประสบการณ์ อย่าให้ความกลัวที่จะล้มเหลว พรากโอกาสที่จะมีชีวิตไปจากคุณนะครับ เพราะในวาระสุดท้ายของชีวิต เรามักจะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราทำลงไปแล้วล้มเหลว แต่เราจะเสียใจที่สุดกับสิ่งที่เราอยากทำแต่ไม่กล้าทำ ลองหยิบสมุดความฝันของคุณขึ้นมาปัดฝุ่นดูอีกครั้งนะครับ เริ่มต้นเล็กๆ เริ่มต้นแบบไม่สมบูรณ์ เริ่มต้นด้วยมือที่สั่นเทา แต่หัวใจที่มุ่งมั่น แล้วคุณจะพบว่า รอยแตกที่สวยงามที่สุด คือรอยแตกที่เกิดจากการได้ลองใช้ชีวิตอย่างเต็มที่สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านวางเสียงในหัวลง พักผ่อนกายใจ และขอให้ได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต ราตรีสวัสดิ์ครับ